พอแม่ดาลุกขึ้นมานะคะ เอฟ ซี มองไปข้างหน้าแม่ดาตกใจอย่างแรงเลย มีใครไปนอนอยู่ตรงนั้น โอ้ มานั่งอยู่นานแล้วนะคะ ไม่เห็นช่างตั้มกับพอลลี่เนาะเพราะว่า แม่ดาก็นั่งอยู่นานแล้วเห็นแต่รถนะคะ หรือว่าเขาไปอยู่ที่กกตูมบ่ อ้าวได้ยินเสียงอยู่ ตรงต้นมะขามนี้ก็จะเป็นบ้านแอนเนาะ เป็นบ้านแอนแฟมิลี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นป้าย กกอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่แปลงผัก ที่เราปลูกผักกันเนาะ เป็นแปลงผักที่เราแข่งขันปลูกผักกัน ตอนนี้โอ้โหเขาทำสวยแล้วนะ สวัสดีค่ะสวัสดียามแลงนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับนะคะรอนะคะรอกลับจำปาดงนะคะ เนื่องจากว่าแม่ดาก็ มาตั้งแต่ บ่ายสองนะคะมาตั้งแต่บ่ายสองเนาะ ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว มี อะไรนะ นิกกี้ นิกกี้แล้วก็มะขาม แล้วก็อะไรนะนึกก่อนมะขามแล้วก็ อ้าวนึกจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะ มะขามแล้วก็ มงคลโอ้มงคลนะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านลุงนะคะ แม่ดาก็กลัวไม่ทันนะคะกลัวไม่ทัน ก็เลยมารอนะคะก็เลยมารอ ลุงก็พาน้องเข้าคลินิกหาหมอฟันก่อนเนาะ พาน้องเข้าคลินิกหาหมอฟันก่อนถึงจะมาส่งแอนนะคะ เดี๋ยวก็คงมาแล้วมั้งนี่ มารอตั้งแต่มารอก่อนมารอไวนะคะกลัวไม่ทันรถนะคะกลัวไม่ได้รถกลับจำปาดงนะคะ น้องๆน่ารักจังเลยนอนรอ มานอนรอเป็นเพื่อนแม่ดาดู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  มานอนรอเป็นเพื่อนแม่ดาเลย ทั้งนิกกี้ ทั้งนิกกี้ทั้งมงคล ทั้งมะขาม มะขามหรือว่าขนุนกันแน่นะจำไม่ค่อยได้เลย จำชื่อน้องๆผิดผิดถูกถูก อุ้ยตอนกลางวันนะ เอฟ ซี เอ้ยลมแรงแรงนะคะ อยู่ๆก็มีลมแรงมา แม่ดาจนตกใจกลัวเนาะ ตอนแรกยังไม่ลมนะคะ เอฟ ซี ตอนแรกยังไม่ลมพอแม่ดาเดิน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 ไป ก็เดินไปดูอ่าว่า นึกถึง นึกถึงเนาะตอนที่มีตลาดน้อยหน้าบ้านลุงนะแถวนี้ก็เป็นตลาดหมดเลยนะจนรถนะติดนะ เอฟ ซี จนรถติดเนาะ แม่ดาก็ขายของดีมากเลยแล้วทีนี้พอแม่ดาไปสวนนะเห็นผลไม้ เห็นผลไม้ดกนะคะดกทุกต้นเลยนะเนาะ ลูกมะขอ โอ้ยถ้าถ้ายังมีตลาดน้อยอยู่เหมือนแต่ก่อนนะโอ้โห แม่ดานะสนุกนะสนุกกับการขายของนะเพราะว่า ของนั้นเราก็ไม่ไม่ค่อยได้ลงทุนสักเท่าไหร่นะคะส่วนมากเราจะหาเองเนาะอย่างหา เก็บเก็บลูกมะขอจากสวนของเรานะคะกล้วยเราก็ปลูกเองข่าเราก็ปลูกเองนะคะหน่อไม้ก็โอ้โหมีแต่ป่าหน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะคะไปเอาตรงไหนก็ได้เนาะริมรั้วริมสวนของเรานะคะ เพราะว่าแถวสวนของแม่ดาก็มีเยอะนะหน่อไม้นะคะ แล้วก็หน่อไม้ไผ่ก็มีเยอะนะคะช่วงนี้ก็จะไปขุดหน่อไม้ไผ่เนาะ ไปเห็นน้องวิวขุด <laughs> ไม่ทันเขาค่ะน้องวิวนะคะหาของไม่เก่งนะไม่ทันเขาได้แต่อันที่เขาไม่เอานั่นเขียวๆเนาะเขาจะขุดเอาหมดแล้วหน่อขาวๆมันนะน้องวิวไปแต่ไม่ทัน นั่นแหละคือช่วงนี้ก็จะขุดหน่อไม้ไผ่นะคะหน่อไม้ไผ่ แล้วก็อีกหน่อยก็เห็ดออกนะคะเมื่อเช้านี้แม่ดาก็ไปเก็บเห็ดนะแต่ไม่ได้สักดอกเลยนะคิดว่าจะได้เอาไปแกงที่จำปาดงนะคะในใจก็คิดว่าอุ้ย ถ้าได้ก็จะเอาไปให้ลุงป้าแกงด้วยนะคะเห็ดเห็ดผึ้งนะคะช่วงนี้อากาศมันร้อนอบอ้าวเนาะเห็ดผึ้งออกก็คิดในใจว่าอุ้ยถ้าได้นะจะเอากลับไปจำปาดงเอาไปแบ่งให้ลุงป้าแกงเพราะว่าแกงเมื่อคืนนี้อุ้ยแซ่บหลายค่ะ เอฟ ซี อร่อยมากเลยซดน้ำเนาะมันออกกำลังออกพอดีงามนะแล้วก็ อีกหน่อยก็คงจะเห็ดเผาะออกนะคะถ้าฝนลงมาอีกนิดนึงนะคะถ้าฝนลงมาอีกนิดนึงเห็ดเผาะก็จะออกแล้วนะคะเพราะว่าเขาได้เอามาแกงแล้วนะคะหนึ่งกิโลแล้วนะตรงไหนที่มันเคยออกก่อนออกแต่หัวปีมันก็จะคือต้นไหนมันเป็นต้นอยู่ใน เอฟ ซี ต้น ต้นเห็ดเผาะนะ มันจะมีต้นกระบะเนาะต้นสะแบงนะคะ และตรงไหนฝนตกดินชุ่มตรงนั้นก็จะออกก่อนเนาะเขาเคยเอามากินทุกปีนะเขาได้มาเป็นกิโลเขาก็ได้มาแกงเป็นกิโล อีกหน่อยถ้าฝนลงอีกนะก็จะได้เก็บเห็ดเผาะกันแล้วเพราะว่าดินมันเปียกแล้วมันเจอความร้อนนี่มันก็จะเชื้อเห็ดก็จะเดิน ไปแล้วไม่ได้สักดอกเลยนะ เอฟ ซี แม่ดาก็คิดไว้ในใจว่าจะได้เนาะโอ้ยน่าจะได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะแต่ว่าหญ้ามันก็ขึ้นไวมากนะ เอฟ ซี ขนาดฝนยังไม่ค่อยตกฝนยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะแม่ดาไปรอบแรกเนี่ยยังไม่มีหญ้าเขียวเลยนะ ไปรอบที่สองไปรอบนี้โอ้โหหญ้าเขียวแล้วนะเขียวงามถ้าฝนลงอีกหน่อยนะหญ้าก็จะขึ้นไวมากเลยนะพอหน้าเห็ดละโงกออกนะก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรได้ปืดหาละเพราะว่าหญ้ามันจะงามไวมากเลยถ้าได้ฝน ก็ลมแรงเออว่าจะเล่าต่อ แล้วแม่ดาก็พา เอฟ ซี เดินเลาะเลาะชม ชมเอ่อ ไปที่แม่โสระพีเนาะโดมแม่โสระพีตอนนั้นน่ะกอหน่อไม้ไผ่มันยังเล็กอยู่เนาะมันยังไม่โตแต่ไปตอนนี้โอ้โหลำใหญ่โตไวมากเลยนะคะกอไผ่เนาะ กอไผ่โตไวมากกำลังจะไปหาหน่อไม้ว่ากำลังจะไปดูว่าหน่อไม้มันออกหรือยังนะคะ ถ้ามันออกมันคงจะหน่อใหญ่เนาะหน่อเท่าขาเลยนะ เอฟ ซี ขนาดอยู่ที่จำปาดงนะอุ้ยออกเพราะว่าตรงที่ที่จำปาดงนั้นรดน้ำเนาะ รดน้ำมันมันก็เลยออกนะคะมีแต่หน่อใหญ่ๆนะคะหน่อขาวๆเนาะที่แม่ดาไปขุดมาแกงก็ยังเหลืออีกเยอะนะคะ ก็เลยไปดูว่ามันมีหน่อไม้ออกไหมถ้าออกมันก็คงจะหน่อใหญ่เนาะพอไปเปิดดูแป๊บเดียวนะคะได้ยินเสียงดังโอ้แม่ดาก็จะตกใจว่าเสียงอะไร มองขึ้นไปแล้วกอไผ่ที่หมุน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 เลยนะ เอฟ ซี โอ้ยแม่ดากลัววิ่งออกมาเลยนะเนาะวิ่งออกมาเลยแล้วก็แล้วก็ลมนี้ก็โอ้โห ดูต้นยางนะ หมุนหมุนหมุนไปมาอยู่โอ้แม่ดาก็กลัว คิดว่าลมพายุแต่ที่ไหนได้นะคะไม่มีฝนเลยนะคะ ไม่มีฝนเลยตกอยู่เปาะแปะเปาะแปะสองสามเม็ดแต่ว่าตอนนี้ก็เงียบสงบแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะเป็นไงคะ เนาะเหมือนองค์ปู่มาหรือเปล่า มันหันไม่ได้คิดว่าเป็นไลฟ์สด กำลังจะว่าหันกลับกล้องแล้วมันก็หันไม่ได้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่ากล้องของแม่ดามันไม่ใช่ตัวใหม่เนาะมันไม่ใช่ตัวใหม่มันก็เลยกลับหน้ากลับหลังไม่ได้นะคะ โอ้ พากันนอน แม่ดาก็เดินไปรอที่บ้านย่าชีแล้วก็เดินกลับมาว่าจะให้น้องวิวเอาดอกกระเจียวมาส่ง เพราะว่าลืมดอกกระเจียวนะคะตอนรอบแรกลูกสาวเอามาส่งนะอ่าลูกสะใภ้เอามาส่งเนาะแล้วก็ลืมเอามาไม่หมดเพราะว่ามันอยู่มันอยู่สองมันอยู่ข้างล่างด้วย ก็เลยโทรบอกน้องวิวว่าเออวิวเอามาเอามาส่งให้แม่หน่อยดอกกระเจียวเนาะเสียดายมันเพราะว่าเก็บมาแล้วดูดูดู ผักของแม่ดานี่น่ากินมากเลย ลุงชอบนะผักหนามนี่ ลุงชอบเอาไปปิ้งก็อร่อยนะ เอฟ ซี ผักหนามเนาะ ผักหนามผักผักกูดผักหนามนะ ถ้าเรามีถ้าเรามีน้ำนะถ้าเรามีน้ำนี่ปลูกง่ายมากเลยนะ ผักกูดผักหนามนี่มันชอบอยู่ริมน้ำนะคะ เอฟ ซี มันชอบอยู่ริมน้ำปลูกง่ายนี่มีแต่มีแต่ยอดใหญ่ๆนี่น่ากินมากเลยนะเนาะมันสวยนะคะอันนี้ก็คือแม่ดาเอามาปลูกไว้หลังบ้านนะคะหลังบ้านของแม่ดามันจะมีมันจะมีน้ำมีน้ำบ่อนะมีน้ำบ่อน้ำหึมน้ำคำนั่นแหละค่ะคือน้ำมันจะมันจะดินมันจะชุ่มตลอดเวลาเนาะดินมันจะชุ่มตลอดเวลา ก็เลยเอาผักอันนี้มาปลูกนะคะโอ้ยไปเก็บกระเจียว งามหลายเนาะ อันนี้ก็มะขามนะคะ แวะไป เอาไปกินนะคะเนาะเป็นมะขามเปรี้ยวหวานนะคะ เป็นมะขามเปรี้ยวๆหวานๆนี่ เอาไปทำเป็นมะขามสามรสก็ดีนะ เปรี้ยวๆหวานๆ พระเอิมมะขามหวานบ้านเฮา ตอนกินแรกๆไม่เปรี้ยวนะ ตอนนี้เปรี้ยวแล้ว เพราะกินไปเยอะแล้ว เอาไปปรุงใส่ ใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่พริกผงนะคะ เอฟ ซี เอาไว้กินเวลาเรา นึกอยากกินของเปรี้ยวๆเราก็กิน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะมีขนุนมีมะ มีมี มีขนุนมีมงคลมีนิกกี้นะคะเป็นเพื่อนเนาะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะแม่ดาก็จะไปรออยู่บ้านยาอาชินะคะ น้องมิวยังไม่มาสักทีเลย นี่ไง น้องๆเอ้าไม่เห่าลูกไม่เห่าไม่เห่าไม่เห่า